สวัสดีครับ บุญส่งฟาร์ม chanel ครับ วันนี้ลุงบุญส่งจะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับ ความพร้อมหรือ การเตรียมพร้อมนะครับนะเพื่อที่จะ เขาเรียกว่าดำเนินธุรกิจหรือดำเนินชีวิต เพื่อที่จะให้มีปัญหาน้อยที่สุดหรือไม่มีปัญหาเลย ก่อนอื่นลุงบุญส่งก็จะให้ดูก่อนว่า นี่ก็ลุงบุญส่งก็เตรียมพร้อม ก็เป็นช่วงที่ เขาเรียกว่า ใกล้ ตะวันตกดินแล้วนะครับนะซึ่ง ลุงบุญส่งก็เตรียมพร้อม ที่จะ ป้องกันลูกควายนอน ในบิ่งนาหรือนอนในป่าฟาง หรือตอสั่งข้าวนะครับนะซึ่งหายากมากครับ เพราะว่าถ้านอนแล้วนั้น ค่อนข้างที่จะหาไม่เจอ เพราะเขาฝากแม่ธรณี แล้ว ลุงบุญส่งก็วิตกกังวลว่า เพราะหมากลางทุ่งคือหมาจรจัดที่อยู่ตามทุ่ง ตาม สวนอ้อยหรือตามทุ่งนานั้น มีมากพอสมควรครับ ก็กลัวหมาจะมาเจอแล้วก็ เขาเรียกว่า รุมล้อมกัด เพราะหมานั้นมีหลายตัว นี้ก็คือ การเตรียมพร้อมวันนี้เพื่อที่จะป้องกัน ควายไม่ให้ลูกควายไม่ให้นอน กลางบิ่งนา คือแม่เขาไม่ค่อย สนใจลูก นะครับนะก็ต้องคอยระมัดระวัง นี่ก็เป็นเขาเรียกว่า ความเตรียมพร้อม แต่ที่เตรียมพร้อมในเรื่องของการดำเนินชีวิตนั้นก็อีก เขาเรียกว่า ความพร้อมที่เราจะดำเนินชีวิตที่จะให้มีปัญหาอุปสรรคหรือมี ปัญหาน้อยที่สุดนั้นก็คือการเตรียมพร้อมครับ ไม่ว่าจะเตรียมพร้อมในเรื่องของธุรกิจ เราก็ต้อง มี เขาเรียกว่า โปรเจกต์หรือ โครงการนะครับนะที่จะ ดำเนินงานตามให้เป็นไปตามเป้าหมาย เราก็ต้องมีแบบแปลนหรือมีพิมพ์เขียวเอาไว้ เพื่อที่จะ เดินตามแนวหรือเดินตาม เขาเรียกว่า โปรเจกต์ นั้นก็ค่อนข้างที่จะ มีความพร้อม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เงินทุนหรือในเรื่องของ เครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ ที่เราจำเป็นที่จะต้องใช้ในเรื่องของ การดำเนินงานในเรื่องของธุรกิจครับ นี้ลุงบุญส่ง ก็ต้อง พยายามเน้นให้เพื่อนๆ FC และลูกๆหลานทุกคนนั้น ถ้าเรามีความพร้อมหรือเตรียมพร้อม ก็จะดำเนินงานนั้นค่อนข้างที่จะ ราบรื่นและไม่ค่อยมีปัญหา และก็ ดำเนินงานตามเป้าหมายที่เราต้องการได้ครับ แต่ที่เตรียมพร้อมลุงบุญส่งจะเน้นเป็นเรื่องที่สำคัญนั้นก็คือในเรื่องของ การเตรียมพร้อม ในเรื่องของ ด้านสุขภาพ ทางจิตใจครับ นี่ คนส่วนมาก ก็ไม่ค่อยที่จะ เตรียมพร้อมในเรื่องของ จิตใจครับในเรื่องของที่เราเป็นในเรื่องของ ความเชื่อมั่นหรือความเชื่อ ที่จะให้เป็นไปตามเขาเรียกว่า เป้าหมายของชีวิต ที่ ไม่ให้มีปัญหาอุปสรรคเพื่อไม่ให้ในเรื่องของ การดำเนินงานนั้นเกิดในเรื่องของ ความไม่เชื่อมั่น เป็นเรื่องที่สำคัญครับในเรื่องของความเชื่อมั่นในเรื่องของธุรกิจหรือการดำเนินชีวิตครับ ที่เราไม่ค่อยที่จะ เข้าใจในเรื่องของ ดำเนินในเรื่องของ ความเชื่อหรือในเรื่องของสุขภาพจิต หรือในเรื่องของ ความ มั่นใจนะครับนะในเรื่องของการ ดำเนินงานเพราะว่า ส่วนใหญ่นั้นถ้าหากว่าเราไปเชื่อในเรื่องของ ไสยศาสตร์บ้างเชื่อในเรื่องของ ผีสางเทวดาบ้างเชื่อในเรื่องของอื่นๆที่มาทำให้ธุรกิจเรานั้นมีอันเป็นไปนั้น นี่เป็นค่อนข้างที่จะลุงบุญส่งก็ขอบอกฝากไว้เลยว่าค่อนข้างที่จะอันตรายครับ เพราะว่า สิ่งต่างๆเหล่านั้นนั้น มันเป็นในเรื่องของ ความเชื่อในเรื่องของด้านจิตใจครับ ที่พระพุทธเจ้า พยายาม สอนให้คนเรานั้นเข้าใจในเรื่องของหลักวิทยาศาสตร์ทางเรื่องของ หลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นคือให้ พิสูจน์และเชื่อในเรื่องของหลักเหตุและผล เชื่อในเรื่องของ เขาเรียกว่าปัจจัย ที่ เหตุให้เกิด นะครับนะนั้นมันมีในเรื่องของ เหตุนะครับนะที่ทำให้เกิดในเรื่องของการ มีปัญหาครับ พุทธเจ้าบอกว่า สิ่งต่างๆนั้น มัน เกิดในเรื่องของความทุกข์นั้นก็คือในเรื่องของด้านจิตใจ คือความกังวลใจคือความไม่สบายใจคือความไม่เชื่อมั่นในตนเองว่า สิ่งต่างๆเหล่านั้นมีสิ่งอื่นๆนั้นมาทำให้เราเป็นไปแต่พุทธเจ้าบอกว่า มันอยู่ที่จิตใจของเราที่จะ ควบคุมมันให้อยู่ในเรื่องของ เขาเรียกว่าหลัก เหตุและผลคือปัจจัยในเรื่องของเกิดในเรื่องของความทุกข์นั้นมันเกิดที่ ตัวเราเกิดที่ใจเราเกิดที่ภายในจิตใจของเราที่ ดำเนินชีวิตโดยความไม่เชื่อมั่นในเรื่องของ หลัก เขาเรียกว่า กรรมหรือการกระทำครับ นี่พระพุทธเจ้าบอกว่าในเรื่องของ กรรมหรือการกระทำนั้นมันเป็นเรื่องที่เกิดที่ตัวเรา ใครไม่สามารถที่จะมาดำเนินให้เราเป็นไปตาม เขาเรียกว่า ตามที่ ใจเราไม่อยาก ได้หรือไม่อยากเป็นแต่มันก็เกิดเป็นนั้น แต่ท่านรู้หรือไม่ครับมันเกิดที่การกระทำของตัวเราถ้าเรากระทำในสิ่งที่ถูกต้องทำสิ่งที่ เป็นเหตุและผลในเรื่องของ ความดีและความชั่วถ้าจิตใจเรามุ่งมั่นแต่ในเรื่องของ การทำแต่ความดี เราก็เกิดในเรื่องของ ความสุขมีมากกว่าความทุกข์ครับเพราะว่าไอ้ความดีนั้น มันเป็นในเรื่องที่เขาเรียกว่าอยู่ในเรื่องของ ศีลธรรมอยู่ในเรื่องของ ข้อบทกฎหมายที่เราไม่ไปเขาเรียกว่าไม่ไป กระทำผิด ในเรื่องของทั้งกฎหมายและศีลธรรม สิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นมันก็ ไม่ให้เรานั้นเกิดในเรื่องของปัญหาและเกิดในเรื่องของความทุกข์เกิดในเรื่องของคดีความเกิดในเรื่องของ สิ่งที่เราไม่ต้องการ นี้ต่างหากที่พระพุทธเจ้าบอก เราต้องเชื่อ ในสิ่งที่ พุทธเจ้าบอก หรือสอนว่าทุกเรื่องนั้นมันเป็นในเรื่องของสุญญตาและความว่าง สุญญตาและความว่างนี้มันเป็นเรื่องที่เราจะต้องประยุกต์ใช้ในเรื่องของฆราวาสครับเป็นสิ่งที่สำคัญ สิ่งที่ มันทำให้เรานั้นไม่ค่อยประสบความสำเร็จนั้นก็คือในเรื่องของเรายึดมั่นถือมั่น ในสิ่งที่ ไม่ดี หรือยึดมั่นในสิ่งที่ ไม่เป็นประโยชน์นะครับนะก็ทำให้เรานั้นจิตไม่เขาเรียกว่า ไม่เป็นสมาธิเมื่อไม่เป็นสมาธิก็เกิด ในเรื่องของ ความ ไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีปัญญา ถ้าเรามีสุญญตาและความว่างสลัดทิ้งในเรื่องของสิ่งต่างๆที่เรา ไม่สมควรยึดมั่นถือมั่นไว้สมองเราก็โล่งจิตใจเราก็ว่าง คิดอะไรนั้นก็มีแต่ในเรื่องของสติปัญญา เกิดในเรื่องของ ความเชื่อมั่นว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นเราต้องกำจัดมันออกไปจากจิตใจของเราไม่ควรยึดมั่นถือมั่นนั่นเองพระพุทธเจ้า เชื่ออย่างนี้แล้วสอนอย่างนี้ว่า ทุกเรื่องนั้นเราควรจะนำในเรื่องของ สุญญตาหรือความว่างไม่ควรยึดมั่นถือมั่นครับ เพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นมันเป็นในเรื่องของ หลักความจริงที่ มันเป็น ความว่าง ความว่างนั้นก็หมายความว่ามันไม่มีตัวตนนั่นเอง นะครับ ทุกเรื่องนั้นมัน เกิดมา มันก็ ค่อยๆที่เขาเรียกว่า สลายไปตามกาลเวลาทีละเล็กทีละน้อยเช่นเราเกิดมาเป็นเด็กเราก็เป็นผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่เราก็เป็นผู้แก่เป็นผู้แก่เราก็ เป็นไม้ใกล้ฝั่งไม้ใกล้ฝั่งนั้นก็ค่อนข้างที่จะ จากโลกนี้ไป เห็นไหมล่ะครับสิ่งที่เราถือว่าอันนั้นของเราอันนี้ของเขาอันนี้ เราไม่ควรเสียเปรียบใครนะครับนะยึดถือเอาไว้เพื่อ ตน มันก็เกิด ความทุกข์ถ้าเราปล่อยจิตใจให้สบายครับแต่ มันก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่เราจำเป็นที่จะต้องใช้ในเรื่องของทรัพย์สินปัญญาเราก็ รู้ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นเราไม่ ควรยึดมั่นถือมั่นยึดมั่นไว้มันก็เกิดความทุกข์ครับ เมื่อเกิดความทุกข์นั้นมันก็เกิดความกังวลใจเมื่อเกิดความกังวลใจนั้นเราก็ไม่มีความสุข แต่ พระพุทธเจ้าบอกว่า เราก็ เข้าใจว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นมันเป็นในเรื่องของ การนำมาใช้ในเรื่องของ ประโยชน์ใน ชีวิตประจำวันหรือในเรื่องของการดำเนินชีวิต ก็ต้องกินต้องใช้นั้น มันก็ต้องการ ทำมาหากินมันก็เป็นเรื่องที่เรา ก็ต้องสมควรที่จะ เขาเรียกว่า การยังชีพหรือการเลี้ยงชีพเพื่อให้เราอยู่รอด พระพุทธเจ้าบอกว่าการอยู่รอดนั้นก็คือในเรื่องของการทำมาหากินทำมาหาเก็บทำมาหาได้ ทำแล้วนั้นเราก็ นำมาใช้ในชีวิตเพื่อ ความอยู่รอดไม่ให้เรานั้นต้องตายก่อนในเรื่องที่ เกินเขาเรียกว่าเกินอายุไขหรือไปก่อนอายุไข นะครับนะนี้ต่างหากพระพุทธเจ้า บอกว่าสมควรที่จะ แยกในเรื่องของ การยึดถือเอาไว้นะครับนะ มาเป็นของตนเองคิดว่าเป็นของตัวเอง มัน ไม่สามารถที่จะสูญหายหรือ เขาเรียกว่า ล่มสลายไปได้ เราก็ต้องพยายาม <laughs> หาทาง คิดเก็บ เอาไว้ ให้มากที่สุดหรือบอกว่า ได้เท่าไหร่ก็ไม่พอคือ ความโลภนั่นเอง นี่ก็เกิดความทุกข์ครับแต่ถ้าไม่มีมันก็เกิดความทุกข์เช่นเดียวกันแต่เราก็เข้าใจว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นมันไม่ใช่ มีตัวตนหรือเป็นของตน ที่จะ ยึดถือเอาไปตอนที่เราตายแล้วก็ไม่ได้ เห็นไหมล่ะครับข้อให้เรารู้ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นของ เขาเรียกว่า ของว่างไม่มีตัวตน นะครับนะถ้าเรารู้อย่างนี้เราก็สบายใจ เมื่อสบายใจ เราก็ไม่ เกิด ในเรื่องของความทุกข์ในเรื่องของฆราวาสครับ เราก็ถือว่าในเรื่องของฆราวาสนั้น เขาเรียกว่าพบพุทธเจ้าบอกว่า หรือ ลุงบุญส่งเขาพูดว่า เราพบนิพพานในเรื่องของ เศรษฐกิจครับ เมื่อมีกินมีใช้มีทรัพย์สินอยู่นั้นก็ถือว่า สำเร็จในเรื่องของนิพพานนิพพานนั่นคือความเย็นเย็นอกเย็นใจเย็น ในเรื่องของการมีอยู่มีกินมีใช้นะครับนะ เพื่อไม่ให้การขาดแคลนนี่คือประยุกต์ใช้ในเรื่องของหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อ ให้เกิดในเรื่องของ ความสำเร็จ นะครับนะที่เรา มุ่งมั่นหาทรัพย์สินเงินทองนั้นเราก็หาไว้เพื่อยังชีพเพื่อเลี้ยงชีพเพื่อ ดำเนินชีวิตให้ อยู่ดีมีสุขนั่นเอง นี่เราก็แยกจากในเรื่องของ การ ดำเนินชีวิตเพื่อที่จะ ให้อยู่รอดปลอดภัยให้มีชีวิตอยู่นั่นเองครับ ครับขอบคุณครับลุงบุญส่งเขานำเสนอไว้เพียงเท่านี้นั่นก็คือความเตรียมพร้อมที่เราจะ เขาเรียกว่าให้อยู่รอดปลอดภัยและ มี นิพพาน และผลสุดท้ายนั้นก็อรหันต์ในเรื่องของเศรษฐกิจครับ ก็คือเป็นผู้รู้ เป็นผู้ร่ำรวย หรือเป็นผู้ที่มีทรัพย์สินเงินทองพร้อม เขาเรียกว่าเป็นอรหันต์ทางเศรษฐกิจครับ เรียกว่าประยุกต์ใช้ในเรื่องของหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า นั่นก็คือ อิทธิบาทสี่และอริยสัจสี่นั่นเอง ถ้าเราดำเนินตามนี้เราก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจ ในเรื่องของการดำเนินชีวิต เพื่อให้เราอยู่รอดปลอดภัย แล้วก็ได้พบทั้งนิพพานอรหันต์ทางด้านเศรษฐกิจครับ ครับ ขอบคุณครับ ลุงบุญส่งก็นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ